สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kirito นะ ก็วันนี้นะครับผมมากดลง rank นะครับผมกับคุณศิรภพเนาะก็ซึ่งตอนนี้นะครับเขามีดีกรีเป็นถึง Allain เม็ดส้มเนาะหรือแข็งแกร่งที่สุดเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็เขาจะให้ผมเล่นเป็น Allain นะครับในตานี้แล้วเขาก็จะเล่นเป็น mage นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะ สำหรับคนที่ทักเข้ามาถามนะครับผมว่าผมใช้เป็น rune อะไร set item อะไรเนาะก็คืออย่างเช่น rune นะครับที่ผมใช้ประจำประจำนะก็คือจะเป็น Rampage 4เม็ดครับผมแล้วก็ Rage 6เม็ด Dragon Claw 10เม็ดสปิริต10เม็ดนะครับส่วน set item นะครับผมก็คือผมจะใช้แล้วแต่บางตาเนาะก็อย่างเช่นตานี้นะครับผมก็คือ ผมจะออกเป็นรองเท้ากันซีซีดาบคีกรงเล็บตีเร็วเนาะแล้วก็ Curse of Death หรือตัดเลือดนะครับ แล้วก็จะออกเป็นทอยแทนนะ แล้วก็ตายเกิดนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ เกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ เราได้ยืนเล่นคู่กับเจ้าโอเมนเนาะก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยน่ามีปัญหานะครับสำหรับ Allain อย่างเราเนาะก็ trade ได้ตรงไปตรงมาง่ายๆเลยครับผมเพราะว่ายังไงโอเมนก็แพ้เรานะครับ ต่อให้เขาจะถึกแค่ไหนก็ตามนะ เพราะว่าเดิมทีแล้ว Allain เป็นตัว true damage นะแล้วก็ถ้าโอเมนเขา trade จริงๆเนี่ย เราสามารถสู้ได้แต่ว่าข้อแนะนำนะครับผม เราอย่าที่จะ ulti ก่อนที่เขาจะ ulti ก่อนเรานะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสมมุติเขาล่อแล้วให้เราเข้าไปใกล้ๆป้อมเนี่ย แล้วเราดัน ulti เข้าไปเขาล็อกเราในป้อมแล้วเราตายได้เลยนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้เนาะ อย่างนี้เล่นได้นะครับ โอเค ซิลน่าจะตายนะ แต่เราก็น่าจะตายด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขามาปิดแล้ว แล้วเราก็ไม่มี skill ออกแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เราต้องตีต่อไปให้เพื่อนมาเล่นนะครับ โอเค เพื่อนน่าจะได้หมดอยู่นะ สวย โอเค ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แบบนี้เล่นได้นะ โอเค ได้นะ แต่เราก็จะตายด้วยนะครับ เพราะเราได้ป้อมมานะ โดนล็อกด้วย เอ้า จบแล้ว คิวเลน โอ้โห อย่างชอบเลย คือเราได้เต็มที่ใช่ไหมอย่างน้อยเราก็น่าจะได้คิวนะ จริงๆแล้วอะพี่แกล่อมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> เดินมาจิ้มแล้วก็จากไป <laughs> ตายฟรีไปดิครับ ก็ assist ไป7ตัวแล้วนะฮะ ในตานี้เนาะ ก็จะรอดูนะว่าผมจะ assist กันได้อีกกี่ตัวนะ ตอนนี้ผมก็ assist ไป 11 ตัวแล้วครับ สกอร์ยังเป็น0อยู่นะ ตาย 3 ตัวเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าทีมเกิดเราก็ดีใจ อ่ะ เล่นได้นะครับ อย่างนี้เรา solo queue ได้เลยนะ สบายๆนะครับ คือขอสักตัวนึงเถอะ เย่ kill แรกมาแล้วนะ ในที่สุด Allain ก็ได้ kill สักที น้ำตาจะไหลทุกคน ดีใจกับผมหน่อย อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นเซตไอเทม4ชิ้นหลักๆนะครับที่ผมออกแทบทุกตาเนาะส่วนไอเทมชิ้นที่5นะครับผม แล้วแต่สถานการณ์ในเกมนะว่า เราจะออกไปไหนนะครับก็คืออาจจะเป็นดาบแดงก็ได้หรือ Shield of Loss นะครับหรือว่าจะเป็น The Aegis หรือว่า ทอยนะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ผมเลือกที่จะออกทอยมาเพราะว่าป่าฝั่งเขาเป็นซิลเนาะก็คือมี damage เวท2ตัวนะครับเราก็เลยต้องออกทอยมาเป็นสิ่งป้องกันแล้วนะ ส่วน Shield of Loss เนี่ยผมจะออกก็ต่อเมื่อทีมตรงข้ามมีเป็นพวกไฮยาเตะนะครับผม ประมาณนี้ ส่วนรูปเกมอื่นก็คือตามสถานการณ์ในเกมนะครับว่าจะออกเป็นดาบแดงหรือ The Aegis ก็ได้เนาะ ได้หมดนะครับผมแล้วแต่เราเลือกใช้ได้เลย อันนี้เราเล่นได้นะครับผม ชึบ ปึ๊บ โอเคเล่นได้นะครับ เขาตายก่อนแล้วนะเพราะว่าอารามเขาเลือดน้อยมากนะครับส่วนเราเลือดเต็มหลอดเอ้ยเรียบร้อย ก็อย่างเมื่อกี้เนาะ ก็คือ ที่ผมกล้าได้ในป้อมเนี่ยเพราะว่าต่อให้อารามจับเราเนี่ย เขาก็น่าจะตายเพราะว่าเนื่องจากเลือดเขาโลจัดนะครับแล้วเราก็เลือดเต็มเนาะแต่เมื่อกี้ โชคร้ายไปหน่อย <laughs> ขากลับเจอซิลนะครับก็ตามสภาพนะครับผมเป็นศพไปเพราะว่าเราไม่มี skill ออกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เกมค่อนข้างที่จะตึงเนาะเพราะว่า ป้อมเราไม่ค่อยมีเนาะครับ ก็ จะรอดไหมนะฮึบ ฮึบหนึ่งตัว โอเคคลิปหมดเอาคลิปเข้ามาอีกแล้วไม่นะ ไม่นะฮึบ สวยศิลภพ นายคือความหวัง <laughs> โอ้โหเกือบแพ้เนี่ย จบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> จอดลุ้นระทึก แบบนี้เราเล่นได้นะครับ สวยนะ ปึ๊บ Starburst Stream เรียบร้อย ปึ๊บ อ้าว <laughs> หาเกินล็อกขาไม่ได้เฉย เราต้องถอยนะครับ เพราะว่า ทีมเขามาเติมเนาะ อย่าฝืนเล่นนะ ไม่งั้นจะเป็นการโยนเกมนะครับ เพราะว่าตานี้เนี่ย ดูสกอร์ผมตายเลย <laughs> 7 ตัวนะ ก็ค่อนข้างที่จะ โยนเกมหลายช็อตนะครับ ในตานี้นะครับ ก็คือ ค่อนข้างที่จะให้ คุณศิลภพเนี่ยแบกอยู่นะ <laughs> 10 ตัวนะ แต่อย่างว่านะครับ นี่ผม offlane นะเนี่ย assist เยอะกว่า roam อีก หาเกิน โอเคครับ รอเล่นหาจังหวะนะ เพื่อนได้คองสวย เราแยกมาเอา blue ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าคิวเลนเขาไม่เอานะ คิดว่าน่าจะจบได้อยู่นะครับ ตอนนี้เราคองเรามาแล้วนะ ซิลเขากำลังจะเกิด โอเค อ่ะ ปัญหาของผมในตานี้ครับผม เวลาผมจะล้วง carry เนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาหนักตรงที่ว่า roam เขาเป็นอารัมนะครับ แล้วก็ mage เขาเป็นวีล่าเนาะ ต่อให้ผมหลุดรอดจากการล็อกจากอารัมมาได้ ผมก็ไม่รอดจากการ stun ของ วีล่านะ ทำให้เราล้วงค่อนข้างยากนะ ชึบ โอเค อย่างนี้ได้อยู่แล้วนะ ปึ๊บ ปาดไปเลย จบได้แล้วนะ โอเค อุ้ย อุ้ย อือหือ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตานี้เนาะ ก็ ถ้าชอบนะครับผมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็ต้องขออภัยนะครับผมสำหรับที่ผมหายไปประมาณ1อาทิตย์เนาะ เพราะว่า <laughs> ผมมัวแต่ ลงแรงนี่แหละเนาะก็พยายามเก็บแต้มเนาะเก็บแต้มเก็บดาวนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรนะครับในช่วงต้นซีซั่นเนาะเพราะว่า ถ้าเราไม่มีทีมประจำหรือว่าเราโซโล่เดี่ยวๆเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะ ก็ ผมจะฝากโปรไฟล์ของคุณศิลภพเอาไว้นะครับว่า add ได้ที่ไหนเนาะหรือว่าชื่อเขาเป็นยังไงนะครับก็ เป็นดีกรี Allain เวสโซปัจจุบันนะครับผม ก็ เดี๋ยวตามนี้เลยนะถ้าใครสนใจก็สามารถ add คุณศิลภพไปได้นะครับผมสามารถ add ไปเล่นด้วยกันได้เนาะไม่ว่าจะเป็น1-1หรือว่า จะเล่นทีมด้วยกันนะครับผมก็ มีรูปโปรไฟล์เป็นน้องแมวนะครับผมทรงผม Kirito นะ แล้วเจอกันครับ